เชฟปะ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 
เลิกแล้วค่ะ
เชฟปะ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 
เลิกแล้วค่ะ
อะเชฟปะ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 
เลิกได้แล้ว
เอา
มันจะอะไรนักหนาเธอ
เอาก็เมื่อกี้เห็นบอกเลิกแล้วค่ะก็นึกว่าร้องเพลงด้วยกัน
บอกว่าให้เลิกร้องได้แล้ว
เสียใจเอาเป็นว่าต้อนรับคุณผู้ชมก่อนก็ได้อะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
มุมโปรด
มุม
นางหมุนตลอดเวลาค่ะ
วันนี้กระโปรงบานด้วยก็เลยอยากจะหมุนโชว์
สวยด้วยวันนี้แต่งเหมือนคนรับใช้เลยค่ะ สิ
อาจารย์ชมแหละ
<laughs>
เชฟปะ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 
ปะปะ เจ็บ เขามีเพลงใหม่แล้วเข้ามาก่อนมันร้อนมานี่
เอา
อ่ะเข้าไปก่อนค่ะ
ได้ค่ะ
เธอบอกให้คอยก็รอแล้วให้คอยก็รอ
อ่ะ
นี่จะไม่สวัสดีกันเหรอ
คอย อ่ะเออ
บอกเลยว่าวันนี้เรามาเจอระดับตำนานเราทอกันมาไกลมากเลย
โอ้โหใช้คำว่าตำนาน
ตำนานเลยเฮ้ย
ตำนาน
ตำนานเมื่อยแย่เลยอ่ะเออ
จริง
ตำนาน
<laughs> พี่ไฮไม่ใช่บ้านพี่นี่จังหวัดเนี้ย
ก็ไม่ใช่ไงบ้านหนูอยู่นครสวรรค์
แล้วพี่นัดมาทำไมที่นี้อะมาไหมอะ
ใช่แล้วพี่มาทำอะไรสระแก้ว
ที่พามาที่เนี่ย
ค่ะ
ชีวิตน้องเขาเนี่ยน้องวันเนี่ยเป็นอะไรที่น่าศึกษามาก
อ๋อ
อายุนิดเดียวเขารวยตั้งแต่อายุยังไม่ถึง20
ค่ะ
ค่ะ
มีเงินเป็นร้อยล้านตั้งแต่อายุยังไม่ถึง
อุ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
20 และตอนนี้อายุ25คิดดูสิว่าเขาจะรวยขนาดไหน
โอ้ย
เห็นไหมเราต้องปาดยาว
อุ้ย
อยากเจอแล้วพี่อยากเจอแล้ว
ไปเลย อยากเจอไหม
อยากเจอ
อยากจะมาเรียนรู้
อ่ะ มาเจอกันเลยนี่ไงน้องวัน
เอาโอ๊ยเอาอยากเปิดอยากเจอ ก็มาเลย
น้อง
สวัสดี
สวัสดี
วัน
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะออกมาเลย
ะ
นี่คือคุณวันที่พี่ฮายบอกว่าอายุน้อย
หลายร้อยล้าน
หลายร้อยล้านเลยโห
ไอฉากเนี้ยฮะก็เปรียบจะเหมือนฉากรับทรัพย์เหมือนกัน เขาจะวางฉากเนี่ยกั้นกลางระหว่างการกินกับการนั่งถ้าปล่อยไม่มีฉากเงินจะไปหมดกับการกินหมดเลย
อ๋อ
หมดการกินการเที่ยวไม่มีเก็บดังนั้นพอมีฉากแบบเนี้ยถือว่าเป็นการเก็บรับทรัพย์ระหว่างกัน อันนี้ถือว่าดี
อืม
เวลามีแขกมาเราก็จะให้มาที่ห้องนี้
อาจารย์แล้วเรื่องพรมแบบพรมสีลุงลิงกับเสื้อผ้าของคุณวันเลย
รายการนี้จ้างคุ้มมากเลยอะดูยันพรมเลยอะ
เอ้าทำไม เอ้าก็อยากรู้ไงว่า
<laughs> จริง ดูยันพรมเลยอะลงข้างล่างได้ละ
อะ ฮะ
ลงข้างล่างได้ละ
หนูเหรอ
หนูมาสมัครงานนี่ลูก แต่งเป็นแม่บ้านเลยนะ
อ๋อแม่บ้าน
ต้องลงข้างล่าง
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
นี่เจ้านายใหม่เธอ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
อะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะพี่ไฮนี่เขาเรียกได้ว่าเป็นครัวของประเทศแล้ว
พูดแบบนี้ไม่ได้เอาใหม่
โอ้โห ครัวของ
ทำไมคะ
ไม่ใช่เขาเป็นมหาเศรษฐี
ประเทศ โอ้โหสาธุรับไปก่อนค่ะ
โอ้โห
ตายแล้วเธอนี่
รับไปก่อนรับไปก่อน
ต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมขาบางวันเราเห็นแอปปล่อยปลาหน้า จานแบบพี่ ปล่อยไม่ทันหรอกปล่อยทีละตันแต่แกขายทีละพันตันแบบนี้
โอ้ย เมาส์มอยที่ทำตรงนี้พี่ไฮได้ต้องบอกว่ามีไอดอลในดวงใจ
โอ้ย มีไอดอล
อยู่นี่เลยค่ะ
อื
คุณวันของเราเนี่ยนะคะ
ม
number one เขาขายทุกอย่างฉันมีความรู้สึกตายแล้วเด็กสมัยนี้ทำไมเขาเก่งจังเลยก็แอบขโมยทริคเล็กๆน้อยๆมาทำทั้งที่พี่ไฮเนี่ยไม่เคยต้องบอกว่าไม่รู้เรื่องออนไลน์เลย
ค่ะ
อืม
แต่พี่ไฮทำไมทำได้
อืม
ค่ะ
เห็นพี่ไฮนี่ขายน้ำพริกถูกไหมคะแต่ก่อนนี่ก็
ค่ะ
หนูก็ขายน้ำพริกเหมือนกัน
ตอนอยู่ป .3 ป.4 ก็ตั้งแต่ป.3 ป.4 อะค่ะจนเรียนปวชก็คือขายน้ำพริกมาตลอด
ฮะ
แล้ว
ช่วยคุณแม่ปะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำพริกกับคุณแม่
ตอน เรียนด้วยเป็นนักเรียนด้วย
เป็นนักเรียนด้วยแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนเย็นเราก็จะไปขายน้ำพริกที่ตลาดนัด
อ่า
เราใช้คำว่าจุดเริ่มต้นมาจากความลำบากไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โชคดีที่ช่วงนั้นไม่ได้ดูพี่ฮาย
อ๋อ ตอนนั้นเขายังเชฟบาร์กันอยู่เลย
โอ้โหนี่เอวเท่านี้เองนะ
นี่ อดีต L22
ใช
เอวเท่า
นะ
่ใช่
นี้
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง
พอขาย
หนูขายทางด้านไหนด้านออนไลน์
ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวเลยเหรอลูกเหรอ
เหรอคะ
ออนไลน์อย่างเดียวเลย
แล้วในระหว่างที่เราค้าขายดีมีอะไรที่ทำรู้สึกท้อไหมคะ
3 ปีที่หนูขายให้คนอื่นใช่ไหมคะ
อืมอืม
ค่ะ
มีสะดุดมีพลาดไหมก็มี
มีท้อบ้าง
ก็มีค่ะ
แล้วเราผ่านจุดนั้นได้ไงอ่ะ
เราจะไม่บั่นทอนตัวเอง
อ๋อ
หนูเป็นคนที่คิดว่า ฉันต้องทำได้
อืม
product ที่ทำให้คุณวันเนี่ยกลายมาเป็นอายุน้อยหลายร้อยล้าน
ค่ะ
อืม